พี่บ่วงเคยแข่ง Dota แบบจริงจังไหมครับ ไม่เคยครับ คือยุคที่ผมเล่น Dota แบบหนักมากๆ ตอนนั้นผมยังมันยังเป็นยุคที่มันไม่ค่อยบูมเท่าไหร่ฮะเอาจริงผมว่าถ้าผมแบบเกิดช้ากว่านี้สักแบบสักสิบปีอาจจะอาจจะมีโอกาส turn pro ผมรู้สึกว่าผมอายุเยอะไปแล้ว มันไม่ใช่ยุคผมอะแต่ว่าคงเอาไป <laughs> คงคงเอาไปได้ไม่ไกลหรอก ผมไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ามี ผมพูดตรงๆว่าผมไม่ได้เป็นคนที่มีความแบบมุมานะขนาดนั้นอะอันนี้รู้ตัวเลย ผมเป็นคนที่แบบชอบแบบความเรื่อยๆมากกว่า เป็น pro player มันแล้วผมแล้วผมไม่ชอบความเครียดเว้ยผมผมไม่ชอบความกดดัน ผมชอบอะไรที่มันเรื่อยๆเปื่อยๆผมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะที่จะต้องรับมือกับความเครียดไหวความกดดันไม่เท่าไหร่ความเครียดเนี่ยผมไม่ชอบเลย ความกดดันมันคือเหมือนแบบว่าคุณไปแข่งแล้วคุณกดดันแล้วคุณประหม่าคุณตื่นสนามอะไรเงี้ยอันนั้นนะผมไม่ค่อยมีปัญหา แต่ความเครียดมันคือแบบถ้าคุณแพ้แล้วคุณแบบต้องกลับบ้านหรือแบบตกรอบอะไรเงี้ยอันนั้นพอมันเครียดแบบนั้นนะผมผมจะไม่ชอบ feel นั้นมากๆแต่ว่าผมเคยแข่งแบบจริงจังอยู่แค่แป๊บเดียวเอง ตอนนั้นแบบอยู่ม ห้ามหกอะไรเงี้ย เล่นกับเพื่อนเราก็ไปแข่ง ชื่อทีมว่า Beyond God Light คือเอาง่ายๆว่าแค่ชื่อทีมก็รู้แล้วว่าแบบเด็กกระโปรงอะ <laughs> นึกออกปะที่ไทยไซเบอร์เกมจัดแข่งอะไรเงี้ยก็ไปแข่งกันฮะ มันก็ติดอันดับนะ แต่นึกออกว่ามันเป็นอารมณ์แบบเด็กนักเรียนที่แบบเล่นด้วยกันบ่อยๆ มารวมตัวกันอ่ะ มันก็ไม่ใช่ถึงระดับแบบ pro player ที่แบบว่านั่งเล่นเกมอยู่ตลอด นั่งวิเคราะห์ มีการวิเคราะห์กัน มันไม่ใช่แบบนั้นเลยฮะ มันก็แค่แบบว่าเล่นเกมด้วยกันบ่อยๆ แล้วรู้สึกว่าตัวเองเล่นเก่งแล้วก็ไปลองแข่งดู พอไปเจอคนที่แบบว่าเออเขาแบบเป็น pro player จริงๆอะไรเงี้ยเขาเล่นมาเยอะกว่าเขาประสบการณ์เยอะกว่ามันก็แตกทำไมพี่ชอบเล่นคิงเหรอครับ ผมรู้สึกว่าแผ่นนี้มันโหดอยู่นะ แผ่นนี้มันค่อนข้างเก่ง
I swear it.
ใครซับสี่นี่
It's almost too nice.
ว้าว very nice very nice
Yes. The arrow of war is loosed.
The arrow of voice loose.
Straight as an arrow. Yes.
Radiant's courier has been killed.
I alight to battle.
มันยิงไก่ผมตาย
Goes my bone. Yes. None quicker. I'm under attack. Where to?
ค่อยๆฟาร์มไปฮะทำอะไรไม่ได้มาก มันเป็น Legion Commander ด้วยนะประเด็น ถ้าไม่ใช่ Legion Commander นี่ Gyrocopter แม่งตายไปหลายรอบแล้ว
Light up. Up. None quicker.
Perfect.
Yes. Your flesh is weak.
แม่งไม่ยอมตายสักที
Clink goes my bow.
Coin Rune of double damage.
Light my way.
I'll never bow.
Better to I melted you down.
Your middle tower is under attack.
Yes.
โอเค แบบนี้เราได้ อี พี อยู่นะ แบบนี้ผมลำบากโคตรๆอ่ะ ผมไม่มี damage อ่ะ แล้วมันมี Phase Boots แล้วอ่ะ damage แม่งโคตรเยอะเลย
I'm under attack.
น่าจะไม่รอด โอ้โห แม่งไอ้นี่มาอีก
Dismissed.
ต้องมีคน stack ให้อ่ะ แต่ว่าเมียหน้าก็น่าจะไม่ได้ stack ให้ด้วย ไม่เป็นไร ผมจะเลเวลหกแล้ว
Shot dead.
ว่า
Certainly. Better to run than curse the road.
Your middle tower is under attack.
Bonded, you and I.
Your middle tower is under attack.
แม่งตามไม่เลิก
Yes.
终于等到你。
เฮ้ย ไปตายกันรัวๆอีกแล้ว จี จี five v four always
Your middle tower is under attack. Your middle tower is under attack.
สเวนอยู่บนจะห้าต่อสี่ได้ยังไงวะ
Your top tower is under attack.
เรางอแงอะเราไปตายแล้วเราก็บอกห้าต่อสี่อะทั้งนั้นสเวนมันอยู่บนน่ะ แล้วคือไป dive อีกฝั่งรัวๆ คือถ้าสมมุติว่าเสียเปรียบแล้วไป dive อีกฝั่งแล้วจะมาโทษผมมันก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะ มึง เสียเปรียบทำไม
Middle tower has fallen.
มึงไม่แบบว่าอยู่ฝั่งนี้ล่ะอยู่ฝั่งของตัวเราเองอ่ะ
Your tower is under attack.
ไม่ใช่ไป dive แบบนั้นดิเพื่อน วัยรุ่นไม่ get อ่ะ ทำไม healing salve วางไว้ตรงนี้
Guided the flame.
That
Behold the searing chains.
I melted you down.
สวยมันไปไหนวะ เนี่ยคือให้อีกฝั่งได้เข้ามามันก็ตายเว้ย แต่ถ้าเราไปได้ฝั่งเราก็ตาย มันก็แค่แบบว่าเรารอ ยังไงยังไง timing late game ผมว่าสเวนมันไม่น่าจะชนะคลิงอะแล้วเรามีตัว ซี ซี ได้ด้วย อีกฝั่งมันแก้ไม่ได้อะกูเชื่อเข้าไปกัดหัวสเวนแม่งก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว
Dire's structure.
แล้วผมยิงสเวนตาย เราไม่จำเป็นต้องรีบอะเราแค่ต้องรอ tempo เรา
The enemy's middle tower has been denied.
Straight as an arrow. My edge goes. Light my way. I'm under attack. Yes. Killing spree! I give the gift.
Come on, it's home.
Toughest Certainly. Ever.
เนี่ย แค่ต้องรอ รอได้ก็ชนะ รอไม่ได้ก็ด่ากับเพื่อน อยู่ที่ว่าอยากเล่น ดอทเอ หรืออยากเล่นพิมพ์ดีแค่ไหนเกมเนี้ยผมว่า โอ้โห แตก ที่ผมน่าจะกด Magic Wand ถ้ากด Magic Wand ผมไม่น่าตาย เอาว่ะ แต่ว่าฝั่งมันตายสี่ตัวเฉย <laughs> คือหน้าที่ carry ฟาร์มมันก็ถูกแล้วครับ เออ แต่ผมเข้าใจบางที sup แม่งไม่รู้จะทำอะไรพอ carry ฟาร์ม แต่จริงๆ sup มันก็แค่แบบว่า carry ฟาร์มก็ดูว่า carry ไปฟาร์มตรงไหนแล้ว sup ก็พยายามโซนให้ เนี่ยแบบนี้ถอยมาได้แล้ว เดี๋ยวอีกฝั่งมันก็เกิดมากันแล้ว
I alight to battle.
โอ้ แม่งยิงก็แรง สะท้อนก็แรง แต่เรื่องผมเยอะดิผมก็ไม่ตายง่ายๆก็ตายพร้อมกันนี่แหละ น่าจะ ได้บาแลกอยู่เพราะตัวคอเขาตายสองตัว
The enemy's middle tower has fallen.
ทำอะไรไม่ได้มาก
Judging the play. Double damage in
Certainly.
แตกยับ เดี๋ยวคอปเตอร์มันซื้อเกิดมาด้วย
Tower.
วิ่งหนีแล้วอีหนู โอ้ย ทำไมไปปะทะกันแบบนั้นอีกแล้ว ฝันสลายไปพร้อมกับชีวิตของสเวน จบแล้วมันจบแล้วอนาคิน ชิงมัน
Middle tower has fallen.
รุนแรงและรวดเร็วเกินไปอะดิแต่มันต้องมีคนเล่นให้หน่อยอะถ้าสมมุติอีกฝั่งมันก็พอมีฟาร์มถ้าอีกฝั่งไม่มี
The enemy's middle tower has fallen.
ฟาร์มก็โยโร่
Radiant victory.
นี่ใช้นินจาเกียร์เองครับผมไม่ค่อยชอบนินจาเกียร์เท่าไหร่ผมรู้สึกว่ายังไงยังไงเป็นคิงด้วยให้คนอื่นใช้น่าจะดีกว่า มี บี เค บี ก็เท่านั้นฝั่งเราแม่ง ซี ซี อย่างเยอะ บี เค บี หมดเนี่ยเจอยิงแบบแนวทะแยงเข้าไปในรูทวาร